สวัสดีค่ะ เด็กดีโรงเรียนบ้านลำภูราทุกคน วันนี้เป็นวันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 นะคะ พบกับคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่3/2 โรงเรียนบ้านลำภูรา คุณครูยาค่ะ วันนี้คุณครูยาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องข้าว ก่อนอื่นต้องขอแนะนำใบงานประจำสัปดาห์กันก่อนค่ะ โอ้เยอะมากเลย ใบงานประจำสัปดาห์ที่ 8 ทั้งหมดจะมี 7 ใบด้วยกันนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องลากเส้นตามรอยประ โยงเส้นระบายสีรูปภาพ ระบายสีรูปภาพให้ตรงกับพยัญชนะไทยนะคะ มีหลายอย่างเลยที่ต้องทำแต่แอบเห็นว่ามีเด็กหลายคนที่ทำใบงานได้ 4-5 ใบแล้ว โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้ตามคุณครูยามาดูวงจรของต้นข้าวกันนะคะ วงจรของการเจริญเติบโตของต้นข้าวจะเริ่มจากเมล็ดข้าวเล็กๆนะคะ ผ่านไป 25-30 วันก็เจริญเติบโตเป็นต้นกล้า หลังจากนั้น 30-45 วันก็จะเริ่มแตกกอ เด็กๆเห็นไหมลูกว่าจะมีต้นข้าวหลายๆต้นอยู่ในกอเดียวกัน หลังจากนั้นประมาณ 30 วันก็จะอยู่ในระยะการสร้างรวงข้าว นี่คือรวงข้าวเล็กๆค่ะที่เกิดขึ้นนะ แต่ตอนนี้ยังรับประทานไม่ได้ ผ่านมาอีก 30 วัน เมล็ดก็เจริญเติบโตเต็มที่ ตอนนี้เราเรียกว่าระยะเก็บเกี่ยว สามารถเก็บเมล็ดข้าวไปได้เลย ค่ะ หลังจากรู้จักวงจรการเจริญเติบโตของต้นข้าวแล้ว เราจะมาดูกันว่า ก่อนที่ข้าวจะมาเป็นข้าวสวยร้อนๆ ให้เด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ได้รับประทาน ข้าวมีลักษณะอย่างไร หลังจากที่ชาวนานะคะ เก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวเปลือกมาจากต้นข้าวแล้ว เราก็จะได้เมล็ดข้าวที่มีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ และเมื่อผ่านกระบวนการไปเข้าโรงสีข้าวมา เราก็จะได้ข้าวสารสวยๆ สีขาว แต่เมล็ดยังมีความแข็งอยู่นะคะเด็กๆ หลังจากนั้นเมื่อนำไปหุงด้วยหม้อหุงข้าว เด็กๆก็จะได้ข้าวสวยร้อนๆ ไว้รับประทานแล้วค่ะ ทีนี้ตามคุณครูมาดูประโยชน์ของข้าวกันนะคะ ข้าวจะมีคาร์โบไฮเดรตที่สามารถให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่นอกจากนั้นยังมีโปรตีน ธาตุเหล็ก ทองแดง ช่วยในการเสริมสร้างเม็ดเลือดนะคะ และช่วยในการรักษาผิวพรรณ บำรุงระบบประสาทและสมอง ป้องกันท้องผูก และช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง พร้อมทั้งซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายด้วยค่ะ เด็กๆเห็นไหมลูก ข้าวมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นคุณครูยาอยากให้เด็กๆรับประทานข้าวให้เหมาะสมกับปริมาณความต้องการของตัวเองในแต่ละวันนะคะ ไม่ทานขนมอย่างเดียวนะ รับประทานข้าวทุกวันคุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะมีพลังในการทำใบงาน และส่งใบงานสวยๆมาให้คุณครูดูสำหรับหน่วยข้าวของวันนี้คุณครูก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของคุณครูยาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ